นี่ครับ เสื้อใหม่นะครับ
เอาเลยเหรอ
กำลังเริ่ม
ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย สองคนแล้วเข้ามา ห้าคนนะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีปี๋ใหม่นะครับ กู้คู่กู้คนนะครับ
ครับผม
สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ต้นปี๋แล้วนะครับ พุทธศักราชใหม่นะครับ 2565 กราบสวัสดี สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มีแนะนำ
อวยพรปี๋ใหม่ก่อนดีกว่า เฮาบ่ต้องเข้าเรื่องก๋านก๊าก๋านขายเตื้อ
ผมขออวยพรสวัสดีปี๋ใหม่
อวยพรปี๋ใหม่หื้อ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมบ่าเดี่ยว 144 ท่านเนาะ
ครับ
อวยพรปี๋ใหม่เมือง เอ้ย บ่ใจ้ปี๋ใหม่เมืองใหญ่ อวยพรปี๋ใหม่ขึ้นต้นเนาะ ขึ้นต้นปี๋ใหม่ อวยพรปี๋ใหม่หื้อเปิ้น แต่ใจ๊เป๋นเสียงแมว ปี๋ใหม่เมือง เอ้ย ปี๋ใหม่เนี่ย อวยพรปี๋ใหม่ แต่ว่าขอเป๋นเสียงแมวหื้อกำ เอา
ขออวยพร FC ทุกท่านนะครับ
เป๋นเสียงแมวด้วยกะ หื้อมันคล้ายๆ เสียงแมวอะ
ขออวยพร FC แมว
บ่ได้ เออ ขออวยพรปี๋ใหม่ แต่เป๋นเสียงแมว ใจ๊เป๋นเสียงแมว
แมว
เออ
แมว
เออ บ่ใจ้
แมว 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 แล้วแมวแฮ่มันอวยพรอย่างใด
เออ แต่ว่าใจ๊เป๋นเสียงแมวอะ สวัสดี อย่างเงี้ยกะ เป๋นปี๋ ขอหื้อโชคดี อะ อย่างเงี้ยกะ ใจ๊เป๋นเสียงแมวไง เอา
สวัสดี สวัสดีปี๋ใหม่ แมว
เออ เยียะกะ โอ้ เป๋นเสียงแมว เอาแหมต่อเนื่องเลย หื้ออวยพรหื้อ FC ทุกท่าน เอา
สวัสดีปี๋ใหม่ FC ทุกท่าน
แม่น แม่น
แมว
เออ ถูก
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แมว
เนี่ย ได้ ได้ ได้
ไอ้อ้วนคิงมันเลียแฮง
เออ เปิ้นก่ำลังเยียะก๋านก็บอกไปแหละ บอกหื้ออ้วนก่อนกะ ยังบ่ได้ ยังบ่จบได้แหละ เอาแหละ ยังมันบ่จบขาดตอนเนี่ย
แมว FC ทุกท่าน ขอบคุณนะเจ้า แมว หวัดดีปี๋ใหม่ ขอบคุณ
ขอหื้อโชคดีมีชัย
ขอหื้อโชคดีมีชัย แมว แมว
เออ ขออวยพรได้กะได้เอี้ย เอา
เอาล้ำ
โอเคครับผม นี่นะครับ กล่าวทักทายสวัสดีกันแล้วนะครับ สำหรับวัยรุ่นลาวาตัวดังตัวท็อปของอำเภอสารภีครับ วันนี้จะมาไลฟ์สด
มันเลียฮะ มันก็น้ำลาย
อ๋อครับ
พวก
เอามันมานั่งตัวมันก็เข้ากล้องกะไอ้ มันก็เข้ากล้องตัวไอ้นะกะ
ต้องมา
อ๋ออีบ่าฮักมันแล้วกะ อ๋อครับผมอ่านคอมเมนต์บัตรตันนะครับ ครับอย่างใดก็ทักทายกันเข้ามาครับผม อ้าวลุงชัยแนะนำเสื้อผ้าเลยครับสินค้า วันนี้ผมได้มา ทำการไลฟ์สดนะครับขายสินค้าโดยวัยรุ่นลาวานะครับ อันนี้ตัวเท่าใดครับ
ตัวละ150ครับ
แปลงเป็นเสียงแมวด้วยกะ
แมว
ตัวละ
150
ครับตัวละ150 บาทนะครับอันนี้จะมีไซส์ L นะครับนี่เป็นเสื้อวัยรุ่นเนาะเป็นเสื้อแฟชั่นนะครับ ตัวละ150 บาทเอาหยิบขึ้นมากำตัวไอ้กำขึ้นมาครับผม ครับ อันนี้เป็นเสื้อประจายครับเสื้อวัยรุ่น ครับ เอาทีละตัวเลยครับไอ้ หยิบขึ้นมาช่วยหยิบ ครับ ครับผม อ๋อ FC เพื่อนบอกว่าอุ้มหมาเอามานั่งตักตัวเองอะ
โอ
เอาไอ้นีโม่มาตัวเองนั่งตักตัวเอง
้
อ่ะ
ไอ้อ้วน
เขี้ยวมันน่าหักขนาดเป็นว่าฮะ
ไปไปไป ไป
เออมันอยู่ตัวมากับข้าดังเหมือนกันเหรอ มากับใครดัง
เป็นน้ำลาย
อ๋อเป็นน้ำลายแล้วเอาเสื้อมาแล้วกำตัวกำตัวครับผม เตียวลุงชัยตัวละกี่บาทครับจากไอพีพีสินเนอะเปิ้นจะซื้อเตียวคุณจะขายก็
มาขาย
เออมาขายครับผม อ๋อครับเนี่ยครับดู ไซส์เนอะอันนี้เขาก็อย่าบอกมาถูกเนอะเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไร ผมก็มาใจปอกกาแต่เนอะ เนี่ยครับแล้วแต่ลายแล้วแต่สีสันเนาะ อุดหนุนกันได้ครับตัวละ100 บาท
ฟรีไซส์
ครับเสื้อนี่จะเป็นทางด้านของ free size นะครับ เป็น free size นะครับเนอะ ตัวละ100เป็นแฟชั่นนะครับ ถ้าอย่างไรก็ตักแชทเข้ามาเนอะ ครับ ผมก็จะมีคนตอบแชทนะครับทางด้านของแชทอันนี้จะเป็นเสื้อนะครับที่ทำมานะครับ แรกๆนะครับชุดแรกเนี่ยยังเหลืออยู่แต่เป็นไซส์ใหญ่ครับ 2XL เป็นวัยรุ่นลาวาครับไอ้เสมลุงชัย นะครับ
ได้สิลุงชัยตอนนี้ส่งฟรี
ครับ ถ้าซื้อตอนนี้ก็ส่งฟรีเลยครับเสื้อเสมลุงชัยเนอะ ครับ
ข้างบน
เอามาดู หยิบ
นี่
อ๋อ เดี๋ยวก่อนกะ ลุงเอากำตั๋วเปียมา เนี่ยครับ อันนี้จะเป๋นสีแดงเนอะ 2XL เนอะ อุดหนุนกั๋นได้ครับ เนี่ยครับ เขี้ยวหน้าเนอะ เขี้ยวหน้ามหาเสน่ห์เนอะ ครับผม
เตียวนาย
เตียวนายลุงชัยขอโต้ษตวยนะครับ บ่มีครับ ตึงวันนี้บ่ได้ใส่เนอะ ครับผม อ๋อ ครับผม นี่ครับ นี่นะครับ เสื้อยังอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ลงไลฟ์สดไลฟ์อย่างนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปงานไปอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป๋นโรคอะหยังครับ ลุงชัย ตี้เฮาบ่ได้ไปออกก๋านออกงานนี่เพราะอะหยังครับ
โรคโอมิครอน โอมินอน อะหยังก็บ่ฮู้ โรคผีบ้า
อ๋อ
ออกมาติ๊กๆ
ครับ
เสื้อแขนสั้นแขนยาว แขนสั้น
เสื้อจะเป๋นประเภทแขนสั้นครับผม ครับ เป๋นเสื้อแขนสั้น
ครับ
นี่ครับ เป๋นเสื้อวัยรุ่นตี้ผมทำขึ้นมากับลุงชัยครับ ครับ เหลืออยู่ประมาณห้าหกตั๋วชุดแรกนะครับ
แบบไหน
ลุงชัยใส่หื้อผ่อกำครับ แล้วเปิ้นจะซื้อ ใส่หื้อเปิ้นผ่อกำ ใส่ตั๋วใด ใส่ตั๋วใดก็ได้ เอา
เสื้อลุงชัยสวย เต้าใด 250
250 บาทครับ สำหรับเสื้อวัยรุ่นลาวานะครับ เสื้อลุงชัยกำนี้จะถอดแล้วเนอะครับเนอะ กำลังจะถอดแล้วครับผม สวัสดีนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ
นี่ก็ไซส์ใหญ่เลย
ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ การไลฟ์สดนะครับ นี่ครับ กำลังโชว์หุ่นห้างครับ เบ่งกล้ามหื้อผ่อกำครับ เปิ้นขอเบ่งกล้ามกำ ไอ้ เบ่ง
มี
เออ เบ่งกำ ทำท่าเบ่งไปได้ เอา หนึ่ง สอง เงยหน้าขึ้นเลย อ๋อ ครับผม สุดยอดเนอะ รองเท้าแดงลุงชัยก็ยังมีอยู่ครับ รีวิวรอยสักหื้อกำครับ เดี๋ยวรอกำเดียวเนอะ จะเป๋นประเภท เอา ขอรีวิวรอยสักหื้อกำ เอา เดี๋ยวรอยสักเนอะ อันนี้จะเป๋นทางด้านของตอเนอะ ครับ ด้านนี้ก็จะเป๋นทางด้านของแต๊ครับผม อันนี้สักมาเมินแล้วเนาะครับเนาะ
เมินละ
ตั้งแต่อายุ 10 ป๋าย เดี๋ยวก่อน อันนี้จะเป๋นทางด้านของซ่อมแต่งป๋าเยียนเนอะ ซ่อมแต่งป๋าเยียน หัวป๋าเยียนมีตางนี้เนอะ ครับผม อันนี้จะเป๋นรอยสักทางด้านของฮากหอมป้อม ครับผม นี่ FCPP ศิลป์เนอะ ฮากหอมป้อมเนี่ยครับ จะเป๋นทางด้านของฮากหอมป้อม ฮากหอมป้อมนี่ท่านได้แต่ใดมาครับ
วะ เขาซัก
อ๋อ ครับผม ตังหลังนี่เฮาบ่ถ้าผ่อแล้วบ่
บ่ต้องผ่อ
ฮะ เพราะว่ามันอาจจะเป๋นมีริ้วรอยตี้แบบบ่อยากหื้อมีอะเนาะ ตังหลังนี่เฮาบ่เอาเนาะ อายหื้อเปิ้น เอาตังนี้ก็ปอ สำหรับท่านใดนะครับ ตี้ยังถามหาเขี้ยวหน้าลุงชัยก็ยังมีอยู่นะครับ บ่ได้ขายไปไหน ขายไปแล้วก่ะ ลักขายไปแล้วก่ะ
ขายห่าอะหยัง
อ๋อ บ่ได้ขาย
นี่นะ
ไหนขอดูชัดๆ ครับ กว้างกว่า อ๋อ ครับผมยังอยู่ ครับผมยังอยู่ เปิ้นนึกว่าคุณขายไปแล้วนะก่ะ ยังบ่ได้ขายอะ
เออ
เอา ขอดูเสื้อวัยรุ่นครับผม เอาใส่หื้อดูเลยครับ เสื้อวัยรุ่นลาวานะครับ ท่านใดสนใจ ตักแชทเข้ามาครับ นี่ครับ
250 ส่งฟรี
250 นะครับ สำหรับเสื้อวัยรุ่นลาวา
โปรโมชั่นส่งฟรี
ครับผม ผมอ่านเม้นต์บ่ค่อยตันเนอะ นี่ครับ โปรโมชั่นครับ ส่งฟรีนะครับ ลองตักเข้ามา ชอบไซส์ไหนนะครับ ไซส์เล็กๆ M L นี่น่าจะหมดนะครับ
สีแดงมีแต่ 2XL
สีแดงมีแต่ 2XL นะครับ ลุงชัยบินให้ดูหน่อย บินได้ก่อ
บ่ได้
ลุงชัยอาบน้ำหรือยังครับ
อาบแล้ว
เขี้ยวหน้าเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้ บ่ขาย
เต้าใดครับ เขี้ยวหน้าเปิดราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าใครชอบ 50,000 50,000 เต้าใด
เอาว่า
อู้มาเลย เต้าใด เขี้ยวหน้าเปิดเต้าใด
ว่าไปเลย
เออ 50,000 เอาไปเลย
50,000 เนาะ ท่านใดที่สนใจเนาะ ติดต่อเข้ามา พร้อมที่จะขาย พร้อมที่จะถอน ในราคา
50,000
เออ โอเค 50,000 นะครับ โอเค ดูเสื้อลายคิงยังบ่เยียะครับลุง แบตก็จะหมดเนอะ
นี่ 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 คิงยังบ่เยียะ
อันนี้ก็ถามว่ากี่ตองเลยเนอะ ยังเนอะ ครับผม เอา
ครับ
ขาตั้งกล้องก็บ่มีเนอะ ลุงชัยเอาไปแป๋งปืนลุไปแล้ว ตั๋วใหญ่มี 2XL ครับ สำหรับเสื้อนะครับ
มันอย่างไร
เออ ไอ้อ้วนนี่มันใหญ่น่ะ แต่งตั๋วโก้ โนมันนี่เนอะ อ้ายเสมก็อ่านบ่ค่อยตันเนอะ ตังหลังก็น่าจะเป๋นทางด้านของดาวและเดือนเด้อ บ่ใจ้ขี้เกื้อนนะครับ แต่มันเป๋นน้องขี้เกื้อนครับ เป๋นขี้กาก ครับผม ดูเสื้อลุงชัย ขอโทษตวยครับ ขอเสื้อหื้อดูครับนะลุง ช่วงนี้ก๋านฮับรีวิวก็ยังบ่ค่อยออกไปตางใดนะครับ เพราะว่ากลัวครับ ครับ กลัวโรค กลัวอย่างเงี้ยครับ ไปตางนอกก็รัดกุมกั๋นครับ เพราะว่าร่างกายแกก็บ่ค่อยเต้าใดครับ ถ้าไปได้โรคมาก็จะลำบากครับ แล้วแกลึงครับ ออกไปตางนอกบอกหื้อใส่แมส แกก็เอาไว้ตี้กลางตลอด บ่ค่อยเหนื่อยครับ ลุงชัยขอผ่อตังบนบ่ เสื้อตังบนบ่ แล้วเสื้อนี่ยังบ่หื้อเปิ้นผ่อเตื้อ
หื้อรอ
สีดำยัง อ๋อ รอผ่อ มีกี่ลาย ลุงผ่อ แกะหื้อเปิ้นผ่อ ลุง อันนี้เป๋นเสื้อนะครับ แต่ตังหน้าเป๋นตั๋วหนังสือนะครับ เป๋นตั๋วอักษร ออกสไตล์เป๋นกำเมืองบ้านเฮาครับ ล้านนานะครับ เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าตั๋วครับ ท่านใดสนใจ๋นะครับ คิงยังบะยะนะครับ อันนี้จะเป๋นทางด้านของไซส์ L ไซส์ L ก็จะเหลืออยู่ประมาณสองตั๋วสามตั๋วครับ
XL
และนี่เป๋นไซส์ L ครับ นี่เป๋นไซส์ L ครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ XL นะครับ มีสองลายนะครับ คิงยังบะยะ แล้วก็ฮาใค่กิ๋นยาต๋ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาแกะแหมตวงเหรอ ฮาใค่กิ๋นยาต๋ายเนี่ย ฮาใค่กิ๋นยาต๋าย ครับผม ต้องทำงานกั๋นแล้วครับ ช่วงนี้ครับ หยุดกั๋นหลายวันครับ จ้างลุงชัยไปนั่งผ่อบ่ดายนี่กึ๊ดเต้าใดอะ ไปนั่งบ่ดายเนี่ย คุณไปก่อ เปื้อหื้อคุณไปนั่งบ่ดาย เปื้อจะเอาไม้เข้าจิ เข้าจิไปกำไปกำเนี่ย คุณจะเอาอ่ะ
บ่เอา
นี่อย่างเถิงบ่เอา เอ็นนำละกะ อันนี้มันไลฟ์สดนะลุง นี่ครับ นี่แหมลายนึ่งนะครับ ฮาใค่กิ๋นยาต๋ายนะครับ นี่ครับ อันนี้เป๋น XL นะครับ ใครที่ชอบตั๋วใหญ่ ไซส์ใหญ่นะครับ ก็
250
ราคานี้เลยครับ 250 พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งหื้อทั่วไทย หรือว่าจะหื้อลุงชัยเอาไปส่งเอง ก็กึ๊ดแหมราคา เตียวบ่มีครับ อ้ายสัญชัย ลุงชัยรีวิวตู้เย็น หม้อผมกำครับ
อะไรไม่รู้ มันคืออะไรไม่รู้
FC จากแม่สะเรียงเนอะ ครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ตั๊กทางด้านของเพจเข้ามานะครับ เสื้อ ณเนย อู้ใค่กิ๋นยาต๋ายพร้อมโอนเนอะ 500 อ้าว ลุงชัย ลองผ่อชุดตังบนนะ อันนี้จะเป๋น ลุกขึ้นแหละ ลุกขึ้นแหละ ครับ ลุกขึ้น ลุกขึ้นไปนั่งให้เปิ้นจะว่าเป๋นอัมพฤกษ์อัมพาต บ่ใจ้แก่ ครับผม อันนี้จะเป๋นชุดลำลองเนี่ย ดูหุ่น ชุดละเต้าใดครับ ชุดนี้นะครับ 150 บาทนะครับ
ครับ
มีตึงเสื้อ มีตึงเตี่ยวเนอะ
ครับ
ครับ ใส่ออกไปนอกบ้านได้ ใส่นอนก็ได้นะครับเนอะ อันนี้จะเป๋นของผู้หญิงอะ อันนี้จะเป๋นชุดลำลองของผู้หญิงนะครับเนอะ ชุดละ 150 บาท อุดหนุนกั๋นได้ครับ แล้วนี่ก็เสื้อของชายดู เอาออกมากำตั๋ว มือบ่ต้องไปครับ เออ
แค่เสื้อแฟชั่นข้างนอก เสื้อยืดนี่ก็ได้
นี่ครับ เอาออกมากำตั๋วได้ก่อครับ อ้าย ครับผม ตั๋วละเต้าใดครับ
อันนี้ตัว 150
ตั๋วละ 150 บาทเนอะ
ราคาเดี๋ยวเอามาเสื้อยืดสีขาว
ครับ ตั๋วละ 150 เอาออกแล้วเอาแขวนไว้ที่เดิมครับ อ้าย ครับผม เอาออกมากำตั๋ว มีตังหลังแหมลออ้าย อ้ายเอาขว้างนี่หยอน
ขว้าง
เอาสีขาวให้ลูกชาย
เอานี่ก่อน อ๋อ เนี่ยครับ ตั๋วละ 150 บาท เนี่ยครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ อุดหนุนกั๋นได้ครับ โอเค เอาสีขาวออกมาอ้าย ก้อย ใจเย็น
สีขาวตี้ลุงชัยจะย่ำอะ ตังลุ่มอะ เก็บตังลุ่มมาก่อน
เอาครับผม
อันนี้ตั๋วละ
คุณอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องเข้าไป ใกล้ๆ เดี๋ยวผมเอาลงหน่อย เอาลง ซูม เดี๋ยวผมซูม อยู่แหละ เอามือลงแหละ ผมจะซูมเนี่ย เปิ้นมาหันผ้าเนี่ย ครับผม เอา เนี่ยครับ นี่ตั๋วเต้าใดครับ สีขาว แดดมันส่องหน่อยนะเนาะ ตั๋วละ 100 แป๋งดีๆ กะไอ้ ตั๋วเท่าไหร่
ตั๋วละ 80
เสื้อสีขาว แฟชั่นสีขาวนี่ตั๋วละ 80 บาทนะครับ
แตงโม
พร้อมส่ง
ไม่
ตั๋วละ 80 บาทครับ ค่าส่ง 50 บาท เหมาๆ ครับ นี่ครับ ออกมาทีละตั๋วเลย ไอ้ก้อยเอาออกมาครับ ครับผม เนี่ยครับ มีหลายลายให้เลือกนะครับ มีหลายลายให้เลือก ครับผม ออกกำตั๋วนะครับ ตั๋วละ 80 บาท ครับ อันนี้จะเป็นรูปของโดนัทเนอะ
มากะลอง
เออ มากะลองเนอะ ครับผม เอา อันนั้นโดนัท ครับ ตั๋วละ 80 ค่าส่งเหมาๆ นะครับ 50 บาทนะครับ ส่งได้ทั่วไทย อุดหนุนกันได้ครับ
แปะบ่ได้นะคะ
เอาแปะยังบ่ได้จ้ะเนอะ คุณเปิ้ลจีราเนอะ อู้เล่นกั๋นนะครับผม โอเคครับผม ตังในฮะลอ สีดำฮะลอ จัดงามเนอะ สีดำมันงามเนอะ โห
ว้าว
งาม เออ ผมว่างาม สีดำ ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ อ้ายงาม อ้าย เอาไว้ใส่บ่ เฮาบ่ขายบ่ เอาหื้อลุงใส่
คิงยังบ่ใส่
อ้าว มันบ่เปิง ถ้าลุงใส่นี่จะเปิงเนอะ โอ้ย งาม อันนั้นตั๋วตึงปันกั๋นกา อันนี้ยังมาแปง เอ้า ตั๋วเต้าใดแต๊ลุง
บ่ฮู้
ครับผม โอ้ นะครับ ชอบตั๋วใดนะครับ F เลยเนอะ F เนอะ แคปหน้าจอก็ได้ครับ โอเคครับผม ค่อยไป โอ้ย ลุงชัย ลุงชัย สตรอเบอรี่เนอะ ลุงชัย สตรอเบอรี่เนอะ อันนี้นี่เหมาะเนอะ มีตึงเสื้อตึงเตี่ยวเนอะลุงเนอะ เออ ขอผ่อสตรอเบอรี่กำได้ก่อครับลุง ลุงชัยครับ ขอผ่อ
ปกติของกันบ้า
อ๋อ ครับผม ได้ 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 พอดี เนี่ย FC เปิ้นขอผ่อเสื้อสตรอเบอรี่กับเตี่ยวสตรอเบอรี่ครับผม โอ้ย เหมาะ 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 ขอผ่อกำอ้าย ไอ้ยะ
มีเสื้อกางเกง
มีตึงเสื้อตึงเตี่ยวเนอะ
150
ชุดนี้ 150 บาท ขอขึ้นสูงหน่อยได้ไหมครับผม เต็มใจ๋หน่อย ยิ้มหน่อยนะ ยิ้ม มันบ่ยิ้มอ่ะ มันไปได้
สิบปากฮะ
อ๋อ ครับผม เอา หนึ่ง สอง โอเค ชุดนี้ 150 เนอะ ตึงเสื้อตึงเตี่ยวครับผม ค่าส่งก็คือเหมาๆ เลย 50 บาทครับ แล้วนี่ก็มีแหมนึ่งชุด นี่ครับ ชุดนี้จะเป๋นผ้ามันนะครับ ครับ มีเสื้อแล้วก็มีเตี่ยว หรือว่ากางเกงนะครับ เป๋นฟรีไซส์นะครับ
150
ชุดนี้ก็ 150 บาทครับผม 150 บาทนะครับ ค่าส่งเหมาๆ ก็คือ 50 บาท ส่งทั่วไทยครับ นี่จะเป๋นเสื้อของวัยรุ่นลาวานะครับ
250
250 พร้อมส่งครับผม อ๋อ ครับผม อันนี้ก็จะทางด้านของลุงชัยเนี่ย ถอดอารมณ์บอกให้จอยเต้าใดครับ ลุงชัยนั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ขลำจะออก
ใส่แค่หันก็พอ
ครับผม เอาใส่เสื้อ นี่ครับ รอยสักก็ยังงามอยู่เนอะ ถอนเขี้ยวบนนะเนยเนอะถอนเขี้ยวบนเปิ้นโอนเนอะ 1,000 บาทเนอะพร้อมโอนเนอะถอนอย่างนี้ก็บ่ะสตางค์กับจะมีกัน
มาถอน
ฮะจะถอนนี่คิงอ่ะ
มาถอนอ่ะ
อ้าว ที่ได้เงินกันแล้วว่ะ ลุงชัยอารมณ์บัดจอยเนอะสายบุญมีบุญเนอะครับผมอารมณ์แบบพอดีตะไดครับ
สนใจมาซื้อหน้าร้านได้ค่ะ
ท่านใดนะครับสะดวกนะครับ สะดวกมาเลือกมาซื้อเองนะครับ ที่ร้านนะครับ ได้นะครับท่านใดสะดวกนะครับพร้อมที่มาถ่ายรูปกับลุงชัยนะครับ
หน้าร้านอยู่
ร้านตั้งอยู่นะครับหน้าวัดเวฬุวันนะครับถนนเส้นต้นยางสายเก่านะครับถนนวัฒนธรรม อำเภอสารภีหรือว่าปักหมุดนะครับ ปักหมุดว่าวัดเวฬุวันนะครับ ร้านจะตั้งอยู่นะครับร้านเล็กๆนะครับ ตรงข้ามนะครับซุ้มประตูวัดเวฬุวันนะครับ ท่านใดที่สะดวกนะครับหรือว่าอยากมาหาลุงชัยนะครับ ก็มาได้ครับ เดินทางผ่านไปผ่านมาก็มาได้ครับ นี่ครับแล้วด้านหลังของลุงชัยจะเป็นของนีโม่เนอะ นีโม่นี่ก็ตึงไข่ดังกันนะครับไข่ออกกล้องครับผม เนี่ยชัยลาวาก็พีดกันวันประมาณ3 รอบ 5 รอบนะครับหลังจากนั้นนะครับ มีจะพีดกับผมกับนีโม่นะ
หน้าร้านมีไหน
ดูนะครับช่วงนี้อารมณ์บ่ค่อยดีเพราะว่าอากาศมันร้อนครับเดี๋ยวอาจจะเป็นมืดๆกันนะครับผมก็จะเจาะมาไลฟ์แหมกรรมดีกว่าครับเพราะว่าอันนี้อารมณ์บ่พอดีแต่ใดครับ เวลา ทำงานนี่ แกจะบอกปอให้ความร่วมมือแต่ใดครับบอกว่าจะเป็นถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายอย่างเงี้ยครับแกจะบอกให้ความร่วมมือแกจะเมาลูกเดียวรอก็เมาอย่างเดียวนะ มันลำบากหน่อยครับ ถ่ายคลิปถ่ายอย่างลุงชัย เปิ้นขอลุงชัยอู้กรรมได้ก่อ
อู้หยัง
หันลุงชัยนั่งมาดีๆกันเนี่ยมันเป็นการทำงานลุงชัยหูเหรอ
อู้อะไร
ลุงชัยหันหน้ามาหาผมไปก่อน ลุงชัยเปิ้นจะอู้ตามเสื้อเลยไอตัวหนังสือเสื้อก็คือหาใครกินยาตายแล้วก็จะจบกันเลยแล้วจะปิดละการไลฟ์สด หาใครกินยาตายแล้วก็คิงยังบัญญะตานนะ เอา
หาใครกินแล้วตายทิ้งยังมาแล้ว
มาพอสะดุ้งเนอะอ๋ออันนี้ก็จะตายแล้วเนอะ โอเคนะครับ ท่านใดนะครับ ที่ชื่นที่ชอบนะครับ เสื้อที่อยากจะอุดหนุนนะครับ ก็ทักทางด้านของเพจเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอยุติการไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าลุงชัยเปิ้นฮ้อนนะครับ อากาศมันฮ้อนและแดดมันก็ส่องตวยครับ ถ้ามีโอกาสมืดๆ นี้ เดี๋ยวผมจะทำการไลฟ์สดแหมกำนึ่งนะครับ ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ